ก่อนดูคลิปของพี่พอ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่พอด้วยนะ เอาละค่ะ ก็สวัสดีชาวโลกทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับสู่ช่อง b o p a Girl นั่นเองวู้ฮู้ก็เรามาอยู่ในด่านที่ 7 แล้วนะคะสำหรับเกม Scary Teacher ชื่อด่านนี้ก็คือ Party Popper นั่นเองวู้ฮู้ก็นะคะเราก็จะมา steal หรือว่าขโมยความสุขของเธอ ด้วยการทำระเบิดในเค้กนั่นเองนะคะโอ้แค่คิดก็สนุกแล้วนะเราจะมาฆาตกรรมเค้กของคุณครูกัน <laughs> เอาละค่ะ ก็ไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า ก็เขาบอกนะคะว่า เนี่ยเป็นวันเกิดของคุณครูเรา เพราะฉะนั้นเราเนี่ยจะต้องแกล้งครูด้วยการทำระเบิดใส่ในเค้กนะคะ โห บอกเลยว่าเกมนี้มันแน่นอน เอาละค่ะ ไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า เอาละค่ะ เปิดมาที่ฉาก คุณครูกำลังเดินไปหยิบเค้กของตัวเอง โอ้ น่าอร่อยจังอ๋อเหรอเค้กน่าอร่อยอย่างนั้นเหรอคะ โอ้เอาล่ะ เราก็จะทำการเอาไปวางระเบิดนะคะในเค้กเฮ้ยดูสิ ทุกคน ปกติแล้วเนี่ยครูต้องเอาไม้มากั้นตรงนี้ใช่ไหมแต่วันนี้ครูไม่เอาไม้มากั้น นั่นก็แปลว่า เราสามารถบุกรุกเข้าไปในบ้านครูได้เลย เฮ้ยเดี๋ยวเราลองเข้าในเรื่องดีกว่า นี่เราก็เจอกับเตียงอีกแล้วเหรอ นี่ครูมีห้องนอนกี่ห้องเนี่ยเอาจริงๆ แล้วก็เจอนาฬิกานะคะ เหมือนที่เราเจอไปเมื่อ part ที่แล้วเนาะที่ห้องใต้ดิน มาสำรวจบ้านครูหน่อยดีกว่า อันนี้ไม่มีอะไร ตรงนี้มีอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ตรงเก๊ะตรงนี้เปิดไม่ได้เนาะ ตอนนี้ครูอยู่แถวบันได เดี๋ยวให้ครูขึ้นบันไดไปก่อนดีกว่า เออค่ะ ตอนนี้ เอ้ย เดี๋ยวครูไม่ขึ้นบันไดอ่ะ ครูจะไปไหนเนี่ย ครูอย่ามาทางหนูนะครูนะ ครูหนูยังไม่ทำอะไรให้ครูเลยนะ อย่ามาห้องหนูนะครูนะ ครูจะมาห้องเราไหมเนี่ย อ้าอุ้ย โอ้ my god ครูคะ หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะครู หนูก็แค่เข้ามาเอาของนะคะ พอดีว่าเมื่อครั้งนั้นหนูทำการบ้านที่บ้านครูแล้วก็ลืมเอาของไปนะคะครู เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ แค่ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะคะ เอาล่ะเราจะเข้าไปที่ทางนี้เหมือนเดิม ฟึ่ม เฮ้ยทุกคน โอ้ my god อะไรเนี่ย บ้านครูเปลี่ยนไป โอ้ my god นี่ครูทำค่ายมวยเหรอเนี่ย ตอนนี้มีลู่วิ่งนะคะ แล้วก็มีอะไรเนี่ยครูเป็นนางงาม โอ้ my god นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อะไรยังไงเราต้องทำภารกิจของเราสำเร็จก่อนนะคะ นั่นคือว่าเราต้องไปทำระเบิดที่ เค้กของคุณครูนะคะ เฮ้ยแต่ไม่น่าเชื่อเลยว่าตรง ห้องนั้นจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนั้นนะ เอาละค่ะเราต้องไปที่ห้องครัวกันก่อน ตอนนี้คุณครูยังอยู่หน้าบ้าน เพราะฉะนั้นเราทางสะดวกอยู่นะคะ แล้วก็เราจะเอาเทียนตรงนี้ เทียน แล้วก็เอา ไฟแช็กตรงนี้น่าจะไม่ต้องเนาะ ตอนนี้ครูอยู่ไหนเนี่ย อยู่ข้างบ้าน แล้วก็จะเอา เฮ้ยครูมาเฮ้ยครูมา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 หนีที่ครับรออะไรหนีที่ครับหนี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 
Punish you, you
เปิดประตูแล้วออกไป โอ้โห สวยงาม ตอนนี้ครูก็อยู่ที่ห้องที่เราออกมาเมื่อกี้ เฮ้ย เราเอากุญแจสีแดงมา ในที่สุดกุญแจสีแดงก็มีประโยชน์ ว้าว น่าตื่นเต้นมาก ทีนี้นะคะก็จะเอาเทปอันนี้มาพันด้วยกัน กับอันนี้ แล้วก็เทียนของเรานะคะ มาปักไว้ตรงนี้ ฉันก็เอาเทปมาพันเลย เอาเทปมาพัน ฟึ่ม แล้วก็ไปครับ ไปเลยครับ วิ่งครับ ชุ่ม ทีนี้แล้วก็ไปออกนอกบ้านดีกว่า ตืดึมตืดึม ตืดึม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  ทีนี้นะคะก็รอให้คุณครูนะคะ จุดเค้กของตัวเองนะคะ แล้วก็รอมันระเบิด คือ
Happy birthday
Day to you
la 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 la.
จุดครับจุด
To me, la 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 la.
โอ้โหร้องเพลงสบายใจมาก ฟูพุ่ม เป็นไง <laughs> โอ้หน้าครูนี่บอกเลยว่าอย่างกับทาแป้งมา10 วันแล้วก็ไม่ได้ล้าง เย้ ก็ชนะแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้พอด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย